คุณสานางก็ช่างจะสรรหาอะไรมาให้ดิฉันทำกับข้าวอีกแล้วค่ะทุกคน สวยรวยทุกคน สวยรวยที่แปลว่าช่วยด้วย <laughs> นี่แหละทุกคนที่มาของคำว่าตาโตเท่าไข่ห่าน <laughs> ดูหน้าดิฉันเล็กไปเลยนะจ๊ะ คือเริ่มเทิมมากจริงๆ เดี๋ยวจะไปประกอบอาหารให้ดู วันนี้ก็มาเวง่ายๆ ไหนๆก็ได้กินไข่ห่านเป็นครั้งแรกในชีวิต อีฉันค่อนข้างจะว้าวมาก คือมือดิฉันกำไม่มิดจ้ะทุกคนปะ เมนูแรกที่จะเริ่มก็คือ ไข่ดาว ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าไข่ดาวเนี่ย รสชาติจะออกมาเป็นยังไง แต่เปลือกเขาเนี่ยเป็น
มันจะ
feel เหมือนไข่เป็ดทุกคนที่มันจะมีเยื่อมีความเหนียว มีความแกะยาก จากในรูปในคลิปนะคะ
อืม
ดิฉันต้องใช้ปลายช้อนแกะขุดเจาะ <laughs> แล้วก็ไข่แดงใหญ่มากจริงๆ อืม แต่ถ้าทอดไข่อันนี้นะฟองใหญ่ใช่ไหม
มัน
มันก็ต้องใช้น้ำมันเยอะกว่าไข่ปกติ อืม ไข่แดงใหญ่กว่าช้อนกินข้าวอ่ะทุกคน ในใจก็แอบคิดนะว่าวันหนึ่งอะถ้าไข่ห่านกินไปแล้ว ไข่เป็ดกินไปแล้ว ไข่ไก่กินไปแล้ว ไข่นกกระทากินไปแล้วเนี่ย วันหนึ่งสาดิฉันจะซื้อไข่นกกระจอกเทศมาเซอร์ไพรส์ดิฉันหรือเปล่า <laughs> แค่คิดก็ฟินแล้วเธอ <laughs> ในระหว่างที่กำลังทอดไข่ดาวอยู่นะ ดิฉันก็จินตนาการไปว่า เอ๊ะ ดิฉันจะทอดแบบสุกไปเลย หรือว่าสุกนิดนึงดีนะ แล้วสาก็ตะโกนขึ้นมาว่า เธอ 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 เอาแบบสุกนะ ถ้าไม่สุกอ่ะ พี่ไม่กินนะบอกก่อน พี่ไม่รู้ว่ามันจะคาวไหม แต่พี่จินตนาการถึงหน้ามันแล้วว่าหน้ามันในที่นี้คือหน้าของห่านนะทุกคน ทั้งซึ่งดิฉันเนี่ยจะขึ้นเป็นอินเสิร์ตให้ทุกคนดีไหมก็คิดอยู่ <laughs> แต่ไม่ขึ้นดีกว่า
อืม
สานางบอกว่าหน้าห่านเป็นหน้ากลัวมาก หน้าตาน่ากลัวมากเวอร์ ดิฉันไม่ขึ้นอินเสิร์ตแล้วเดี๋ยวทุกคนไม่บริโภคไข่ห่าน <laughs> ต่อไปเมนูที่สอง เมนูที่สองของดิฉันคือไข่เจียวจ้ะ คือได้ข่าวมาว่าไข่ห่านเนี่ยมันจะมีรสชาติที่จืดกว่าไข่ไก่ไข่เป็ดปกติทั่วไป เพราะไข่ขาวมันเยอะ พ่อของดิฉันบอกมา ดิฉันก็เอ๊ะในใจ เฮ้ย เคยไปกินไข่ห่านตอนไหน ทำไมไม่เห็นเคยซื้อให้เรากินเลย โอ้ย ยังไงยังไงยังไงไม่ตก
คิด
ไหนๆท่านพ่อก็เคยกินไข่ห่านแล้วก็เอาไปแค่สามฟองพอ แอบงก ก็เห็นว่าเคยกินแล้วก็อ๋อสามฟองพอละกันเนาะอะไรอย่างนี้และทุกคนดิฉันได้ไป search หาข้อมูลแคลอรี่มา เขาบอกว่าไข่ห่านหนึ่งฟอง มีแคลอรี่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดกิโลแคลอรี่เธอ ส่วนไข่เป็ดไข่ไก่เนี่ย จะอยู่ที่ราวๆแปดสิบถึงเก้าสิบถึงร้อยแล้วแต่เบอร์นะจ๊ะ แปดสิบ เก้าสิบถึงร้อยกิโลแคลอรี่ต่อหนึ่งฟอง Oh my gosh คือก็เข้าใจแหละทุกคนว่ามันอาจจะมากกิโลแคลอรี่เพราะปริมาตรของฟองมันใหญ่ กินฟองเดียวเท่ากับกินไข่ไก่สี่ฟองอะไรเทือกๆนั้นแน่ๆ และที่ขาดไม่ได้นะคะ คือน้ำพริกน้ำปลา คือในคลิปดิฉันลืมใส่หอมแดง <laughs> ลืมจ้ะ ก็ตามมีตามเกิดไปเช่นเคยนะจ๊ะ น้ำปลาก็สองยี่ห้อไปเลยจ้ะ ขวดแรกหมดขวดที่สองตามมา ที่เป็นสีชมพูเพราะว่าเป็นน้ำปลาแห่งความรัก คือมองอะไรก็เป็นสีชมพู เนี่ยแหละภาพตอนเสร็จคือมันน่ากินมากเวอร์ที่ทุกคนเห็นเป็นไก่นะคะ
แล้ว
คือไก่หมักปาปริก้าที่ดิฉันรวนแล้วก็เอามาใส่จานเพื่อกินเลยไม่ปรุงอะไรใดๆทั้งสิ้น <laughs> จืดช่างมันมีปาปริก้าแล้วอะไรก็รอดปะเดี๋ยวจะลองชิมให้ทุกคนดูนะก็เดี๋ยวไปเริ่มกันที่ไข่เจียว ไข่ห่านเจียวกันเลย เพราะดิฉันปรุงรสแล้วเรียบร้อย อืม คือจากสีจะเห็นได้ว่ามันค่อนข้างขาว แปลว่าไข่ขาวมันเยอะ มันเป็น texture ที่คล้ายๆไข่เป็ด แต่ว่าไข่ขาวมันเยอะมันเลยจืดอย่างที่ท่านพ่อว่าไว้จ้ะ แล้วต่อไป แล้วต่อมาขออนุญาตใช้มือมันคือไข่ดาว ไข่ดาวที่เท่าหน้าดิฉันทุกคน เท่าหน้าวงเล็บ เท่าหน้า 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 <laughs> ของแท้ ของแท้ ที่พยักหน้าให้เนี่ยคือเป็นการการันตีว่าเท่าหน้าดิฉัน เดี๋ยวจะเอาขึ้นมาให้ดู กินก่อนสองคำ
texture จะเหมือนไข่เป็ดผสมไข่ไก่ที่ทอดจนสุกแล้วนะคะทุกคนอร่อยกรุบกรุบฟินมาก หนานุ่ม อืม อร่อย วันนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ Enjoy eating ค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ